สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ นี่ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่านะครับพาเลาะหาซื้อทุเรียนครับมื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าทุเรียนถูกว่าซั่น นี่ครับ มีคนขับรถในความมื้อนี้ สบายแล้วครับ มีคนนั่งเนี่ย มีคนขับให้นั่งว่าซั่น นี่ก็เป็นวันหยุดนะครับ หาเลาะซื้อทุเรียนอุ๊ย
Sorry.
ขอโทษนะครับ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อย ทุเรียนครั้งที่สองครับของปีนี้ ได้ยินข่าวว่ามีถึกๆโลละ100เลาะหาซื้อครับ ไปครับ เดินทางนำกัน โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์มือใหม่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดร้านขายทุเรียนแล้วครับนี่ เดี๋ยวย่างเบิ่งนำกันครับ นะครับ โอ้ กับข้าว หลายอย่างนะครับ
35 3 ลูก 100เหลือ3 ลูกพอดี เนื้อหนึ่งแบบนั้นเลย
อ๋อเอ้ย หมอนทอง 100 บาท
ฉ่ำมากแกงไม่ได้หรอกหวานเกิน
เราขายมาทุกวันนะ
ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
เป็นไม้อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย ข้างนอกแข็งข้างในสุกนะครับ ได้ไหม
วางไว้แล้วไง
แข็งไปไหม
แข็งไป
แข็งไป
ลงยูทูบเหรอไม่ช่องไหนเนี่ย
ดูเล็กๆได้ไหม
โอ้แตงโมครับ นี่เป็นครั้งที่สองของปีนี้นะครับที่มาซื้อทุเรียน
กดแรงๆครับข้างในมันสุกข้างนอกมันแข็ง ได้ไหม ข้างในสุกแล้ว ข้างในสุกนิ่ม
น้องดากำลังเจรจาอยู่ครับ กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น
แสดงว่ากินนิ่ม
ไม่นิ่มเลยไหม
ในเรื่องข้างในมันนิ่มแล้ว
<coughs> โอ้คนก็หลายอยู่ครับ
อ๋อไม่ใช่ลูก ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นไง ตัวเนี้ย
บางทีติด สองสามลูกนี่ไงครับ กดดูได้ครับ ได้ครับ สามลูกนะ
ตัวนี้พี่ที่มันเป็นไง
ได้เดี๋ยวแป๊บเดียว แค่นั้น
นี่ให้เพิ่นปอกให้พร้อมนะครับ บ่แม่นปอกดอกกรีดไว้ซื่อ ไปฮอดแล้วก็แกะกินเองเลยครับนี่บริการใส่ถุงเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็มาได้เลยครับ อยู่หนองจอกครับ เขตหนองจอก นะครับตรงไปทางนี้ก็เป็นหนองจอกแล้วครับนี่ ไปทางนี้ก็เป็นไปทางนครนายกไปทางนี้นะครับนี่ ไปปทุมธานีได้ครับ ทางนี้ โอ้คนหลายครับผมนะ ขายดีครับผมว่า มันบ่แพงครับ100
อันนี้4 โลครึ่ง อันนี้450นะครับ
นะ
ค่ะ อุ้ยหนัก
สามลูก
นี่ได้มาแล้วครับโอ้หนัก ยกว่าเต็มใจนะ หนักแข้ง
อันนี้แน่นอน
เพิ่นปอกให้พร้อมครับเป็นกรีดๆไว้ซื่อเดี๋ยว ไปฮอด บ้านแล้วก็
เดี๋ยวพาไปอีกละ
ฮอดบ้านก็ ปอกกินเลย ได้จักหน่วยได้จักลูก
สี่ค่ะ
ทั้งหมด4ลูก
500บาทได้สี่ลูก
ทั้งหมด500เท่าไหร่ก็500กว่าบาท
575 บาท
575 บาทนะครับ
โอ้
ได้แตงโมพร้อม แตงโม35 บาท โอ้ รถกับหกครับ แล้วสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับโลละ100คือกันนะครับ นี่ก็สิมาฮอดอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับนี่
นี่หมู
โอ้บรรยากาศฝนก็สิตกเกื้อนตีไฟเข้าข้างนี่เด้ เบิ่งบรรยากาศฝนสิตกโอ้ครึ้ม ตกเลยครับกำลังฮ้อน
มีรอยเศร้าด้วย
เบรก อ้าวฮอดแล้วครับนี่ร้านที่สองครับมาเบิ่งแต่ว่านี่สิลูกใหญ่กว่าเก่าลูกใหญ่กว่าที่ร้านผ่านมานะครับ นะครับมาเบิ่งกันว่าร้านนี้120ร้านแรกครับมาเบิ่งร้านที่สองครับ โอ้
ของนอกนุ่มในปะล่ะ
นี่นะครับ100 บาทนะครับ
ได้พรุ่งนี้จ้ะพี่
นี่กินได้
จะได้พรุ่งนี้เหรอ
ถ้ากินได้เลยก็ร้านนี้ค่ะ
เอามา
พี่เลยพี่
แล้วก็เอาดิ
เป็นกล่องก็มีนะคะกล่องละ150 100ก็มี
ลดแล้วลดราคาแล้วซื้อไปฝาก
ไม่เอาอ่ะ อันนี้ยังนี่
นี่ภูใหญ่ๆเลยพี่ภูสวยเลย
นี่ยังมาดิ
อันนี้สุมาลีจ้ะพี่หวานๆเหมือนกันเลยกินได้จ้ะ
อ๋อ นี่ 100 บาทเหมือนกันแต่ว่าไอ้นัทกินไม่เป็น
ใจไม่ได้
<laughs> โอ้นี่ลูกใหญ่มากเลย
พรุ่งนี้แกะได้เลยเหรอ
จ้าพี่อันนี้360
สาม
เฮ้ยแต่ว่ามันน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่ามัน
ไม่เช้าก็เที่ยงนะพี่แกะได้เลยพี่กินตรงนี้นะ เนี่ย
เดี๋ยวนะคะโทรหาเขาก่อน
อันนี้ก็ได้นะพี่หวานๆเลยรับประกันเนื้อหวาน
ครับ
กินได้เลยพี่
แต่ว่าร้านนี้
ทานได้พรุ่งนี้นะพี่ร้านนี้
บ่ทันได้สุกครับร้านนี้ คัน มื้ออื่นกินได้พอดีว่าซั่นครับแม่ค้าว่า
เนื้อสวยเลยพี่ยิ่งอันนี้ยิ่งสวยเลย
ครับโอ้
ยี่บอกอีสานได้วันรู้บอกว่าบอก
เออแม่เขา
<laughs>
ไม่เป็นห่วงอ่ะ
กินได้มื้ออื่นนะครับอันนี้บ่ทันสุก
เจอว่าทองไหม
<laughs>
บอกไปมัน นี่เหรอพี่ นี่น่าจะสวยเลย
นี่มันจะสุกแล้วแต่มันไม่ได้เจาะ
ว่านี่ ไม่เอาเนี่ยพี่มายิ่งสวย ใหญ่ไป
ขายเป็น
4 โลเก็บพอ
ว่าจะสิพี่ แล้วเหลือ
เอาดูเนื้อก่อนค่อยไป ถ้าจะเอา
อ้อ
ถ้าเขาไม่เอาเราก็เอาเราก็เอา
ลูกใหญ่มากครับ
เดี๋ยวก่อน
ซุกอย่าง
ซุกมาเอื้อน
นี่ถนนไปหนองจอกครับนี่
จะไป
เอ้ย เมื่อกี้มาจากทางพุ่นเมื่อกี้นี่ครับ
ไม่เหรอจ้ารับเรียนจ้ะ
อ่า
เรากินก็จะว่าต้องของจากถุงเด้ เอาไปแล้วก็ออกจากถุงก็รับขึ้นเด้
<laughs>
ที่150ในที่150อีตามลงไปเลยพี่คุณจะบนถึงอ่ะ
นั่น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 
ใหญ่มากเลย
ยังจอแล้ว
เอาให้บอกเอาให้
ไม่แล้วครับ
กินดิจ้ะ มาเดี๋ยวเนื้อนี่
เอาจัก3 โลนี่3 โลทอดนี่ละค่ะ
เนี่ยสวย
3 โล
แต่มันจะหลายใหญ่ไหมตั้งอันเนี้ย
<laughs> อันนี้เดี๋ยวมาจากไสครับนี่ก็จังถือก
จันจ้ะ
อ๋อมาจากจันทน์นะครับ
โลละ100ค่ะพี่
ถือก็หมองอื่นนะครับนี่ผมว่า
เก็บพร้อมทานเลยจ้ะ นี่2 วันพี่
ทุเรียนจันทน์
ได้ครับ ครับจะว่ามือเดียวก็ เงียบก็พอแล้ว
ได้แล้วครับ3 โล 5 ขีด 360
เพราะแม่นของมาหนุ่ม
สุกพอดีครับนี่
เข้ามาได้ไหม
โชคดีถึงไม่สุก
เจ้าอย่างนี้เลยลูกค้า
โอ้ยมาคอไม่เด้อคอขามฟังไม่เด้อ
ว่าคุณเจ้ามันผิดเนี่ยแต่ว่าทำน้ำ
คนไกลเป็นคนอีสานด้วยกันนะครับ
เจ้าเนี่ยก็สูง
เอาหนูก็ยังว่าคันขาวฟังไปกัน
บอกแม่ข้อใหม่เด้อ
<laughs> มันคือปอกง่ายแต่ว่า
แต่ว่ามีสองคอตั้งแต่เช้าอ่ะ ขายแค่100 เดียวลูกสวยมาก150จ้ะ ไม่ถูกเลข เมื่อกี้ เรียบร้อยค่ะ360น้องจองนะคะพี่กัด
<laughs>
ต้องโชคดีจักหน้อยค่ะค่อยสิได้จังซี่ <laughs> ไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ มื้อนี้สรุปแล้วซื้อทุเรียนหมดเกือบ 1,000 นี่ให้เพิ่นปอก ให้เพิ่นกรีดให้คือเก่าแหละครับ ไปปอกเองบ่ไหวแล้วครับ ปอกยาก นี่ โอ้โห ครับ หลังจากไปซื้อทุเรียนมากะ ได้ตามที่หมายนะครับ ได้สองร้านเลย โลละ 100 บาทนะครับ อยู่หนองจอกนะครับ ผู้ใดอยากสนใจก็มาได้นะครับ แม่ค้าก็ใจดีใจดี คนอีสานคือกันนี่แหละ <laughs> นี่ได้สมอยากเพิ่นนะครับนี่
มีความสุขค่ะ
ทั้งหมดจักโลวะฮะ
ทั้งหมด อันเทื่อแรกกะ 5 โลค่ะ
อ๋อ เทื่อแรก 5 โล
เทื่อแรกกะ 5 โล 7 ขีดค่ะ เทื่อที่สองกะ 3 โล 6 ขีดค่ะ
กินอยู่ 3 มื้อพอแล้วครับนี่
กินมื้อเดียวนี่นะคะ
กินจนหายอยากไปเลยครับ อันนี้เป็นรอบที่สองที่กินนะครับ ของปีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อ้ายนัสก็สิไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อ้ายนัสไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะ
บ๊ายบายค่ะ